ดีมีแต่แบงค์ร้อย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Tid-Gunpla ครับเดี๋ยวนี้เราจะมาเปิดกล่องกันนะครับอันนี้จะเป็นสินค้าใหม่ในเดือนนี้เลยฮะสิงหาคมนะครับแล้วก็เป็นกันพลาเพียงหนึ่งเดียวนะฮะในเดือนนี้ก็คือตัวนี้ Eclipse Gundam นะครับเป็น Master Grade นะครับ ก็เป็นหุ่นใหม่เลยนะจากในซีรีส์ของ Gundam Seed นะฮะ แล้วก็เป็นภาคที่เขาเขียนไปเลยว่าเป็นภาคEclipse นะฮะทีนี้ตัวนี้นะครับเนื้อหาความเป็นมามันเป็นอย่างไรนะฮะเดี๋ยวเราไปฟังกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันนะครับไปกันเลย
สำหรับเรื่องย่อนะครับของตัว Gundam Eclipse นะครับซึ่งจะเป็นตัวมังงะนะครับในเรื่องย่อก็จะ ต่อหลังจากนะครับสงครามของสหพันธ์นะฮะหรือว่า Plant War นะฮะตัวโลกแล้วก็โคโลนีต่างๆนะครับก็ได้รับผลกระทบอย่างมากนะครับในเรื่องของความเสียหายนะครับที่เป็นทรัพย์สินและสิ่งปลูกสร้างนะครับไปจนถึงการใช้ชีวิตประจำวันนะฮะที่จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับบางสถานที่นะฮะจะกลายเป็นแหล่งเสื่อมโทรมนะฮะเต็มไปด้วยซากของเครื่องจักรนะครับซากขยะผลพวงจากสงครามนะฮะแม้ว่าสมาคมจังกิลนะฮะ จังกิลเนี่ยก็จะอยู่ในซีรีส์ที่เป็นของ Red Frame นะฮะตัวจังกิลนะครับก็จะมีหน้าที่ในการคัดแยกขยะพวกอวกาศอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็นำไปบูรณะใหม่นะครับซึ่งเป็นข้าวของเครื่องใช้ได้นะครับหรือแม้แต่ mobile suit นะครับผม จังกิลนะฮะก็ไม่สามารถบรรเทาความเสียหายได้ทั้งหมดนะครับผม ทำให้ออฟนะฮะที่นำโดยคางาริยูระอัสฮานะครับหนึ่งในตระกูลผู้มีอิทธิพลนะฮะของตัวออฟนะครับ ได้หาทางให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมนะครับในเรื่องของสถานที่นะครับในเรื่องของงานต่างๆนะครับหน่วยงานที่ตั้งขึ้นมาใหม่นะครับก็คือหน่วยงานที่ชื่อว่า ODR นะครับหรือหน่วยบรรเทาสาธารณภัยแห่งออฟนะครับผมก็เลยกำเนิดถือขึ้นมาบนโลกนี้นะครับ และด้วยความมุ่งมั่นนะครับแล้วจุดประสงค์นะครับก็คือ เป็นความช่วยเหลือในพื้นที่ที่เสียหายจากสงครามนั่นเองนะครับแต่ดูเหมือนว่านะครับจะมีคนที่ไม่พอใจนะฮะที่ออฟเคลมผลงานทั้งหมดนะครับเป็นของตัวเองนะครับ ก็เลยมีการเรียกร้องให้มีการตั้งชื่อใหม่นะครับก็จะตั้งชื่อว่าเป็น IDR นะครับหรือหน่วยบรรเทาสาธารณภัยนานาชาตินั่นเองนะครับคือ เปลี่ยนจากออฟนะครับเป็นนานาชาติแทนนะครับซึ่งการทำงานเนี่ยจะทำงานภายใต้เขตอำนาจศาลสากลของสหพันธ์โลกนะครับแล้วก็กระทรวงการต่างประเทศของออฟนะครับแต่ไส้ในนะครับ ที่ทุกคนมีความเกี่ยวข้องนะฮะก็ยังเรียกเป็น หน่วยงานว่า ODR อยู่ดีนะครับผม สมาชิกในหน่วยงานนี้นะฮะมักจะถูกเรียกว่า Otter นะฮะหรือว่า OD นะฮะแล้วก็ RER นะครับ เนื่องจากพวกเขานะครับถูกส่งไปทั่วโลกนะครับเพื่อปฏิบัติภารกิจนะครับแต่อีกในหนึ่งก็คือสหพันธ์เองนะครับก็ไม่ได้ไว้ใจ ODR สักเท่าไหร่นะฮะและเกรงว่าความลับทางทหารจะถูกเปิดโปงนะฮะจึงมีบางพื้นที่ที่ไม่ให้ความร่วมมือเท่าที่ควรนะครับผม ทำให้ ODR นะฮะต้องพัฒนาศักยภาพด้านการแทรกซึมนะฮะเพื่อช่วยเหลือนะครับพร้อมกับงานด้านข่าวกรองอีกด้วยนะครับ Eclipse Gundam จึงถือกำเนิดขึ้นมาตั้งแต่นั้นครับผม หนึ่งในผลิตภัณฑ์ mobile suit ลับสุดยอดนะฮะที่พัฒนาโดยตามใบสั่งของออฟนะฮะ Eclipse Gundam นะเป็นหุ่นที่คาดว่าน่าจะพัฒนา ในระยะเวลาที่ใกล้เคียงไล่เลี่ยกับพวก Astray Series นะฮะทั้งหลายนะครับผม จุดเด่นของ Eclipse Gundam นะฮะก็คือระบบพรางตัวนะฮะหรือว่า Mirage Conroy นะครับก็เป็นแบบเดียวของ Blitz Gundam แล้วก็ Astray Go Frame นะครับพร้อมติดตั้งระบบพิเศษนะครับสำหรับการแทรกซึมในพื้นที่ที่สู้รบนะฮะแต่ถึงจะเป็น mobile suit สายแอบทำภารกิจนะครับแต่ตัวมันนะฮะก็มีความสามารถในเชิงอเนกประสงค์นะครับเช่นเดียวกับ Gundam GAT Series นะฮะหรือว่า GATX Series ต่างๆนะครับอย่าง Strike Gundam โดยมีการรองรับงานของ Strike Pack นะครับของสหพันธ์นะครับแล้วก็ Wizard Pack ของ SAF นะครับได้ทุกรูปแบบนะครับเพราะใช้ระบบปลั๊กแบบเดียวกันนั่นเองนะครับ แต่ด้วยกำลังเครื่องนะฮะที่สูงกว่า Astray ทั่วไปนะฮะและความสามารถที่สามารถปรับเปลี่ยนได้หลากหลายทำให้นักบินต้องรับภาระอย่างมากและทัตสึมิโฮรินะฮะนักบินที่เป็น natural นะฮะมนุษย์ธรรมดาที่มีร่างกายแข็งแรงเกินปกตินะครับก็ได้รับหน้าที่เป็นนักบินให้กับ Eclipse Gundam ตัวนี้นั่นเองนะครับ ในด้านของประสิทธิภาพนั้นยังเป็นข้อมูลลับสุดยอดอยู่นะฮะเพราะไม่เคยมีใครเห็นเจ้า Eclipse Gundam ลงสู่สนามจริงนะครับ แต่จุดที่โดดเด่นนะฮะและอยู่ในสเปคนะครับอย่างเป็นทางการก็คือการแปลงร่างเป็น Mobile Armor นะครับ ในรูปร่างของยานรบความเร็วสูงนะฮะ เมื่อเปิดใช้งานควบคู่กับมิราจคอนลอยแล้วจะทำให้การเดินทางในฐานะหน่วยงานรับอเนกประสงค์ของออฟสามารถทำงานได้อย่างคล่องแคล่วมากขึ้นนะครับ และนี่ก็คือสินค้าต้อนรับการกลับมาของกันดั้มซีดภาคใหม่ล่าสุด ที่แม้ว่าจะเป็นตอนที่อยู่ในหนังสือการ์ตูนนะฮะ แต่ก็รัดคิวนะฮะมาเป็น Master Grade 1:100 กันเลยทีเดียว
โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่ได้ฟังนะฮะเนื้อหาโดยย่อกันแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดู art box กล่องนะครับ Master Grade Eclipse Gundam ตัวนี้กันก่อนดีกว่านะครับ ก็สำหรับโลโก้ภาคนะครับ นี่โลโก้ภาคของเขานะครับ Gundam Seed Eclipse นะฮะ บันไดโลโก้ฟ้านะครับ หลายๆคนก็ถามว่าฟ้ากับแดงต่างกันยังไง ไม่ต่างครับ ต่างแค่สีนะฮะ แล้วก็ artwork นี่ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ก็คือมันเป็นทั้ง Mobile Suit แล้วก็ Mobile Armor นะครับ ลักษณะในการเปลี่ยนฟอร์มนะฮะ ก็จะเปลี่ยนไปตามนี้นะครับนี่ ด้านหน้าด้านหลังของหุ่นนะฮะ เมื่อประกอบเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ mechanic ต่างๆนะครับ อันนี้เป็น frame ด้านในนะครับ มีทำเป็นชิ้นใหม่นะครับ เยอะนะครับ แต่ก็มีชิ้นเก่าตามมาด้วย เดี๋ยวเราค่อยไปดูในส่วนของคู่มือนะฮะ นี่ก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ก็จะเป็น post action นะครับของตัว Eclipse Gundam และแน่นอนลูกเล่นในการใส่แพ็คทั้งหมดนะฮะ ใส่ได้หมดเลยนะครับสำหรับตัว Eclipse Gundam ตัวนี้นะครับ แล้วก็กล่องนี้ราคาอยู่ที่ 5,500 เยนใช่ไหมน่าจะ 5,500 หรือว่า 5,000 เยน อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ตัวนี้ได้มา 1,750 บาทในราคาที่ไม่ได้ pre-order นะฮะ เป็นราคาที่ซื้อใหม่วันนี้เลยนะฮะที่ของออกสดๆร้อนๆอ่ะ เปิดกล่องพร้อมกันนะครับ อันนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่ายังไม่ได้ดูรีวิวจากต่างประเทศหรือว่า ช่องอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าอยากจะขอเสพแบบ ความสดใหม่ไปพร้อมๆกับเพื่อนๆนะฮะ ก็กล่องนี้ก็เปิดมาอย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่า ส่งมาทาง แก๊ปนะครับ ก็ยังเห็นอยู่นะครับ มันอาจจะ เละเทะอะไรไปก็ว่ากันไปนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรตรงนั้นนะฮะมานับถุงกันดีกว่านะฮะถุงที่1นะครับ ถุงที่2นะฮะ ถุงที่3จะเห็นว่า3ถุงนี้เป็นถุงที่แบบแนวยาวแล้วเป็นแผงใหญ่นะ ถุงที่4นะครับ ถุงที่5ถุงที่6นะครับ ถุงที่7เย้มีฐานมาให้แจ๋วเลย ถุงที่8ครับมีทั้งหมด8ถุงนะครับพร้อมกับคู่มือนะฮะที่เป็นรูปเล่มนะครับของตัว Eclipse Gundam เดี๋ยวเรามาดูคู่มือกันแบบใกล้ๆกันเลยดีกว่า สำหรับคู่มือนะครับของ Eclipse Gundam นะฮะก็จัดว่าเป็นรูปเล่มที่ค่อนข้างจะหนาเลยทีเดียวนะฮะ ก็เริ่มต้นนะครับก็จะเป็นในส่วนของเนื้อหาของตัว Eclipse Gundam เองนะครับแล้วก็ลำดับขั้นตอนในการต่อนะครับ หน้านี้จะเป็นแผงนะครับแล้วก็จะเป็นแผงเก่านะครับจะมาอยู่ตรงนี้นะครับก็คือตัว I 1 แผงนะฮะแล้วก็ J 2 แผงซึ่งกากบาทนะครับจะเยอะมาก ก็กากบาทก็คือส่วนที่เราจะไม่ใช้นะฮะ ในส่วนของการประกอบนะครับเขาก็จะแยกมาเลยครับว่าให้เราเตรียมแผงอะไรใดๆไว้บ้างนะครับเริ่มต้นก็คือหัวกับตัว body เนี่ยจะติดกันเลยนะครับก็มันน่าจะแยกจากกันไม่ได้นะถ้าดูจากตรงนี้นะ อย่างที่บอกผมยังไม่ได้ดูรีวิวจากไหนนะครับก็ขอดูจากทางคู่มือไปก่อนนะครับ ในส่วนของการประกอบนะครับหัวกับลำตัวก็ประมาณนี้นะแล้วก็ part ชิ้นแขนนะครับ แล้วก็ชิ้นขานะครับ part ชิ้นแขนนี้ประกอบเยอะพอสมควรเลยนะ แล้วก็ชิ้นเอวนะฮะ แล้วก็ในส่วนของ part อาวุธนะครับก็จะมี beam shield beam rifle นะฮะ แล้วก็ beam saber ตรงนี้ตรงกลางหน้าคู่สีนะครับตรงนี้ก็แสดงในส่วนของการ transform นะฮะ แล้วก็อันนี้คนขับนะครับ อันนี้คือตัวของคนขับนะฮะก็คือทัตสึมิเห็นไหม นี่ชื่อทัตสึมินะฮะ การประกอบฐานนะครับแล้วก็ในส่วนของการเปลี่ยนร่างนะครับ transformation นะครับ เยอะเลยนะฮะแล้วก็ในการใส่แพ็คนะครับเริ่มตั้งแต่ L Strike นะฮะ L Strike Pack นะครับ แล้วก็พวก Sword Strike นะฮะ Launcher Strike นะฮะแล้วก็อันนี้เป็น Gunner Wizard ก็จากของ Gunner Saku นะครับก็คือตัวพวกที่ออกไปก่อนหน้านั้นอะใส่ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็เขาก็จะบอกในส่วนของการแบบถ้าเราเปลี่ยนเป็นยานอะ แล้วก็เอาแพ็คพวกนั้นอะมาใส่ได้ด้วยนะฮะในการเปลี่ยนเป็นยานนะครับ แล้วก็ของตัวเขาเองเนี่ยก็จะมีเป็น พีบันไดเป็นแพ็คของเขาน่าจะขายปีหน้า ประมาณกลางๆปีหน้านะครับ หน้านี้จะเป็นในส่วนของการติดสติกเกอร์นะครับแล้วก็จบท้ายด้วย pose ของตัวหุ่นเดี๋ยวเรามาดูแผงนะครับว่าแผงเนี่ยหน้าตายังไงแล้วก็อย่างที่บอกของเก่า ที่ไม่ใช้เป็นยังไงบ้าง เรามาเริ่มกันที่แผง A นะฮะมันจะมี A1 แล้วก็ A2 นะครับซึ่ง A2 เนี่ยจะเบิ้ลมาในส่วนของตรงนี้นะครับในส่วนของ A2 นะฉะนั้นเราจะไม่พูด A2 เรามาดูของ A1 นะครับ part ชิ้นเขานะฮะ ตัวเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบ6แฉกนะครับเป็น part ชิ้นเขาสีเหลืองนะครับอันนี้ชิ้นหน้าอกนะครับ แล้วก็เป็นชิ้นโครงนะครับส่วนตรงนี้ที่เป็น part สีเทานะฮะเป็น part สีแดงอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ part สีดำนะฮะ ตรงนี้รายละเอียดลวดลายยังอาจจะยังไม่เห็นได้ชัดเท่าไหร่นะครับ ต่อไปก็แผง B นะฮะซึ่งจะเป็น B1 B2 ซึ่งเราสามารถหักตรงนี้ได้นะฮะก็จะเป็นในส่วนของ part ชิ้นโครงในนะฮะ ดูกันใกล้ๆนะครับในส่วนของโครงใน ก็เป็นพลาสติกนิ่มนะฮะ ตรงนี้น่าจะเป็นในส่วนของกระโปรงนะ อันนี้ B1 B2 นะครับต่อมาแผง C แผง C นี่จะเป็นแผงเบิ้ลนะครับเป็น part ชิ้นโครงเหมือนกันนะครับ เป็น part ชิ้นโครง ต่อไปแผง D นะฮะเป็น D1 อยู่ตรงนี้ D1 อยู่ตรงนี้ แล้วก็ D2 เป็น part เกราะแล้วทีนี้ เรามาดูรายละเอียดของ part เกราะดีกว่าที่มันเป็นสีขาวเนี่ยมันมีลวดลาย อย่างไรนะฮะแล้วก็สามารถตัดเส้นอะไรแบบไหนได้บ้างอันนี้เป็น part ปีกครับ จะเห็นได้ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะมีความเรียวความแหลมซะเยอะนะฮะ พวกนี้ก็น่าจะเป็นพวก part ชิ้นหัวนะครับอันนี้ตัวคนขับ นี่ ตัวคนขับเป็นท่านั่งมาให้นะครับ ต่อไปเป็น E1 E2 ซึ่ง E1 E2 เนี่ยจะเป็นแผงเบิ้ลนะครับ เป็น part ชิ้นสีขาวอีกเช่นเดียวกันนะครับ รายละเอียดลวดลายนะครับตรงนี้น่าจะเป็นในส่วนของขาละชิ้นใหญ่ๆพวกนี้นะฮะ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นขาเหมือนกันนะ รายละเอียดลวดลายก็ถือว่ามีพอสมควรพอให้ตัดเส้นได้บ้างนะฮะ แผง F1 นะฮะ part ชิ้นสีฟ้านะครับ แล้วก็ F2 นะครับ part ชิ้นสีฟ้าอีกเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น part effect นะครับ จะเป็นเบิ้ลนะครับตามนี้เป็นแผง G นะฮะ เป็นแผงเบิ้ล ตัวดาบนะครับ นี่เทียบกับนิ้วนะฮะ เป็น part effect ที่ ใหญ่พอสมควรนะครับอันนี้น่าจะเป็น beam shield นะฮะ ต่อมาคือแผงเก่านะครับที่มาจากทางของ Freedom 2.0 นะฮะ ก็ เราไม่ได้ใช้เยอะเท่าไหร่นะครับที่แน่ๆก็คือจะเป็นพวกมือเนี่ยเราใช้นะครับอันนี้เป็นแผง I นะครับนี่ แล้วก็จะเป็น part อาวุธปืนตรงนี้ ทีนี้แผง J เนี่ยอันนี้ไม่ได้ใช้เยอะเลยนะฮะ แผง J นี่ไม่ได้ใช้เยอะเลยนะครับสองแผงที่ให้มานะครับเบิ้ลตามคู่มือนะครับก็จะมีตัวกระบาดที่เยอะมากๆนะครับ เราจะใช้เพียงแค่ไม่กี่ชิ้นเท่านั้นนะฮะ ตรงนี้ ต่อไปอันนี้จะเป็นในส่วนของสติกเกอร์และสติกเกอร์ครับมันจะเป็นของสติกเกอร์กระดาษนะฮะหรือว่าสติกเกอร์ฟอยล์ตรงนี้ ส่วนอันนี้ชอบมากนะครับ ก็เป็นสติกเกอร์ใสนะฮะหรือว่าสติกเกอร์ฟิล์มนะฮะแผ่นก็ตามนี้เลยนะครับเฉพาะการติดสติกเกอร์ก็น่าจะใช้เวลาในการติดนานพอๆกับต่อหุ่นนะฮะเหมือนกันเลยนะฮะ แล้วก็สุดท้ายนะครับจะเป็นในเรื่องของตัว Action Base นะครับที่เขาให้มาเฉพาะ Action Base อย่างเดียวผมก็ว่าโอเคแล้วนะ เพราะนานๆทีนะครับทางบันไดเขาจะแถม Action Base แบบนี้มาให้นะครับแบบนี้เฉพาะ Action Base ไข่แยกอย่างเดียวก็น่าจะ100 200นะประมาณนี้น่าจะ200นะครับโอเคนี่คือแผงทั้งหมดนะครับของ Eclipse Gundam แล้วเดี๋ยวเรามาฟังสรุปกันเลยดีกว่าครับ ก็สำหรับแผงทั้งหมดนะครับที่เป็นตัวของ Eclipse Gundam เองนะจะมีทั้งหมด 13 แผงนะครับซึ่งจะเป็นแผงใหม่นะครับตามนี้นะฮะ13 แผงนะครับแล้วก็จะเป็นแผงเก่าที่มันมาจากตัว Freedom 2.0 นะครับ3แผงนะครับแล้วก็ Action Base อีก 2 แผงนะครับ ทั้งหมดก็จะเป็น 17 แผงนะครับสติกเกอร์มี 2 รูปแบบนะครับที่เป็นสติกเกอร์ฟลอยนะฮะแล้วก็สติกเกอร์ใสนะครับผมราคานะครับราคาไทยที่ได้มาก็คือ 1,750 บาทนะครับเป็นราคาที่ซื้อหน้าร้านไม่ใช่ pre-order นะครับผมก็คร่าวๆตามนี้นะครับสำหรับกันพลาออกใหม่ Master Grade เดือนนี้นะครับ1กล่องถ้วนนะครับก็เดี๋ยวจะรีบทำนะครับตัว Speed Build ให้ไวที่สุดนะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้รับชมกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะฮะและยังไม่เคยกดติดตามนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพราะผมจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ดูในเกือบทุกๆวันเลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อนนะฮะสำหรับ Master Grade Eclipse Gundam สวัสดีครับผม